เราอยากจะให้คนอื่นรับรู้ได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปทำงานนอกบ้านทุกๆวัน เราก็สามารถที่จะมีรายได้เข้ามาดูแลครอบครัวเราได้อย่างมีความสุขอะค่ะ ชื่อจิ๊บค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้านค่ะ แต่เดิมทีเนี่ยเป็นพยาบาลวิชาชีพ แล้วก็ต้องออกมาดูแลลูกๆอะค่ะ ก่อนหน้านี้เราเป็นคนที่ทำงานมาตลอดเลย แล้วเราคิดว่าพอเรามาอยู่เฉยๆเนี่ยมันดูเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยมีศักยภาพในตัวเองเนาะ ก็เลยอยากจะหาอะไรทำที่มันมีรายได้ขึ้นมา แล้วก็สามารถจุนเจือครอบครัวได้ด้วยอะค่ะ เดิมทีเนี่ย <coughs> ไม่เคยเปิดใจกับ Forex เพราะเราคิดว่าเฮ้ยมันน่ากลัว เพราะว่าเงินมันอยู่ต่างประเทศอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ จนค่อยๆติดตาม Bravo มาเรื่อยๆ เออดูเขามีหลักการ มีแนวคิด มี mindset ที่ดี ให้ความรู้ ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเรามีความรู้เนี่ย เราจะต้องประสบความสำเร็จ อันนี้แหละ สิ่งที่เราขาดคือความรู้ เราถึงจะประสบความสำเร็จได้ เราก็เลยลงทุนในการที่จะซื้อคอร์สในการเข้าเรียน พอซื้อปุ๊บ เราก็ค่อยๆศึกษามา แต่ทีเนี้ยก่อนที่จะซื้อคอร์สเนี่ยก็ตัดสินใจอยู่พักหนึ่งเพราะว่าทุนทรัพย์สูงพอสมควร แต่พอเราตัดสินใจแล้วเนี่ยเราไม่ลังเลเลย เพราะว่าเรามั่นใจกับ Bravo มั่นใจกับสถาบัน มั่นใจกับคนสอน เพราะเราดูแล้วว่าเขาประสบความสำเร็จจริง พอเข้ามาเรียนแล้วปุ๊บ จากที่เราไม่มีความรู้เลยอะ เออ มันค่อยๆเรียนรู้มาเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็ก่อนหน้านี้เห็นนักเรียน private รุ่นห้า เราคิดเลยนะ เป็นอะไรที่เราแบบว่าเรารู้สึกว่าเราจะต้องมายืนอยู่ตรงนี้ให้ได้อะเออ แล้วเราก็ได้มายืนจริงๆอะมันเป็นอะไรที่แบบว่าภาคภูมิใจตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราเข้ามาอยู่ได้จริงๆนะ แล้วเราก็ได้มาสัมผัสพลังงานบวก เจอคนที่แบบว่าให้กำลังใจให้ความรู้ แล้วก็ผลักดันเป้าหมายให้เราไปถึงจุดได้จริงๆอะค่ะ เราได้รับความสุข ความสุขที่เราจะเรียนรู้ได้เป็นระบบเป็นสเต็ป แล้วก็ไปแบบว่ามั่นคงแน่ๆอะค่ะมันเห็นเป้าหมายที่เราวาดฝันเอาไว้อะเป้าอันเนี้ยมันสามารถที่จะดูแลเราได้ในอนาคตทั้งครอบครัวค่ะ เป้าหมายต่อไปถ้าเราประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงและยั่งยืนเนี่ยเราก็อยากจะแชร์แล้วก็แบ่งปันความรู้ที่เรามีอะเราอยากจะให้คนอื่นรับรู้ได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปทำงานนอกบ้านทุกๆวัน เราก็สามารถที่จะมีรายได้เข้ามาดูแลครอบครัวเราได้อย่างมีความสุขอะค่ะ ขอให้คุณเชื่อเลยว่าคุณเนี่ยทำได้ เปิดใจ คือมันไม่มีอะไรมามาให้ความมั่นใจเราได้ ถ้าเราไม่เปิดใจอันดับแรกนะคะ ถ้าเราเปิดใจปุ๊บเนี่ยแล้วเราค่อยๆศึกษาปุ๊บเนี่ยมันจะรู้ได้เลยว่ามันทำได้แล้วมันทำได้จริง แล้วมันมีความสำเร็จแน่นอนค่ะ